ฮือฮาคู่รักวัยเกษียณเพาะต้นไม้โบราณพันธุ์หายาก ยุคไดโนเสาร์อึ้งได้ผลผลิตเม็ดครั้งแรก มูลค่ารวมกว่า 200,000 ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ ซึ่งเขาได้รายงานเรื่องราวของคู่สามีภรรยาวัยเกษียณชาวอังกฤษวัย 25 ปี ที่ได้สร้างความฮือฮาหลังจากต้นสนโบราณพันธุ์หายาก วอลเลมีไพยุคไดโนเสาร์ที่พวกเขาปลูกไว้ในสวน ได้ออกเมล็ดเป็นครั้งแรก โดยมีมูลค่ารวมกว่า 6,716 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 2.1 แสนบาท พาเมล่าและอลิสแตร์ ทอมสันวัย 75 ปี ได้ซื้อวอลเลมีไพเป็นต้นกล้าเมื่อปี 2010 ด้วยราคาเพียง 3,000 บาท หลังได้รู้ว่าต้นไม้ชนิดนี้เคยเป็นอาหารโปรดของไดโนเสาร์ในยุคโบราณ พวกเขานำมาปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านในเมืองวินเซนฟอร์ด และดูแลจนปัจจุบันต้นไม้สูงกว่า 4 เมตร เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา พาเมล่าสังเกตเห็นต้นไม้เริ่มออกเมล็ด และล่าสุดได้พบว่าโคนต้นไม้ออกเมล็ดโคนละราว 100 เม็ด คาดว่าจะมีโคนอื่นๆ ออกเมล็ดเพิ่มเติมในปีถัดไป ทั้งคู่ถึงกับลั่นว่านี่พิสูจน์ได้จริงๆ ว่าเงินสามารถงอกเงยจากต้นไม้ได้ สำหรับวอลเลมีไพหรือที่เรียกกันว่าต้นไม้ยุคไดโนเสาร์มีประวัติย้อนหลังไปกว่า 90 ปี และเคยถูกเชื่อว่าสูญพันธุ์พร้อมกับไทเรนโนซอรัสเล็ก แต่ในปี 1994 ได้มีคนค้นพบกลุ่มต้นไม้ในป่าห่างจากนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียราว 200 กิโลเมตร ก่อนจะมีการเพาะเลี้ยงและจำหน่ายไปทั่วโลก ทั้งคู่มีแผนจะนำเมล็ดมาบรรจุขายเป็นชุดๆ เพื่อนำรายได้ไปช่วยการกุศล โดยพาเมล่ากล่าวว่าเราเห็นต้นวอลามีพายขนาดเล็กวางขายในราคากว่า 43,400 บาท จึงรู้ได้ว่ามันหายากแค่ไหน เราอยากขายเป็นชุดเล็กๆ ชุดละ 5-6 เมล็ด ในราคาราว 225 บาท เพื่อให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย ปัจจุบันวอลามีพายจัดเป็นพืชเสี่ยงสูญพันธุ์ เป็นเชื้อสายพันธุ์เดียวกับสนนมังกี้พัสโซ โดยมีทั้งคนเพศผู้และเพศเมียอยู่ในต้นเดียวกัน ทั้งนี้สวนของครอบครัวทอมสันจะเปิดให้ประชาชนเข้าชมภายใต้โครงการ National Garden Scheme ในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ